เอาใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ก็จะประมาณนี้ อันนี้ก็หลายหลายอย่างปลานะคะ ไอ้คนเคยมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะไอ้คนเคยมาแล้วก็จะประมาณเซ็งๆหน่อยนะคะ อันนี้ต้นแมงกวา
ไอโฟนมาถ่ายรูปให้หน่อยสิ
อันนี้เห็ดนะคะเห็ด
บ่ว่าง
โอ้สวยจริงๆเลยอันนั้นเห็ด
มัดรวมกันกลุ่ม
มีตัวเขาเรียกอะไรวะ มีเห็ดมีแมง จักจั่นด้วยนะคะอันนี้ก็เห็ดนะคะอันนี้หอยทากนี่จักจั่นนะคะจักจั่น
ไหนจักรจันทร์
นี่จักจั่นนะคะนี่เห็ดนะคะ อันนั้นก็จะเป็น เหมือน มันก็จะเป็นอะไรไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้สามพันเจ็ดร้อยปีนะคะ
เอามา สองหนึ่ง
มันก็จะได้ตรงนี้นะอันอันคนอันคนมาแล้วมันก็จะเซ็งๆแบบนั้นอันนี้ก็จะสวยนะคะ
เอา ไปนั่นพี่ขาวก็ไปด้วยกันดีๆแกเดร่มให้แล้วแกก็ไปเลยเนาะ
อ่ะ
ไปใส่ล่ะ
มาไปข้างนอกกัน มาไปข้างนอก
อืม
ปักเกียนนะคาเกมันนะ
ก็ถามหากุญแจรถบ่
เดแล้ว
โอ้เอาไปแล้วบ่
จ้ะหันหน้ามา
เดิน เดินหน่อยเดียวสามชั้นสี่ชั้นห้าหกเจ็ดแปดเก้าเลย
อืมมันหลายปานนั้นบ่
หนึ่งสอง
เดินครึ่งวันเลยขนาด
แต่ ถ้าไปช้ามันจะไม่เสร็จไว
ไดโนเสาร์
อะไร
ถ้าไปช้ามันจะไม่เสร็จ
ไม่ได้เมื่อได้บ้าน
<laughs> เมื่อยก็เก่าแหละคนขับรถต้องสองคนย่านอย่างผัดกันขับตัวเนาะคนไหนหลับก่อนก็ตื่นมาขับตัวเนาะ อันนี้อันนี้มันคืออหย่าง
หอย
ฮะ
กาบหอย อันนั้นคือกาบหอย
หอยอีหยัง
หอยโขง
อันนี้
ฝากหมวกหน่อยได้ไหม
หอยโข่ง
หอย
ไอ้งู
หอยโขงหอย
สารพัดหอย
กาบหอยอ่ะ เนี่ยนี่ก็กาบหอย
อันนี้จักปีปะเนี่ยชินยอนชินชอนซาออกชินชอนยอน
กาบออกชิ้นชั้นมันย้อน
อืมนี่ซา
อะไรนะ
ซาออกหน่วยสิบร้อยพันซาออก
ชิ้นพันมัน
อินพันอินพันอีอินชอนพันมันเมียงเอ้ยพันมันยอน
นี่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 
เว้าก็บ่ถูก
กล่องก็งามเลย
สาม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 คนสามคน
สามไทยอันงามๆเนี่ยกับไข่ไทยบอกหอยอยู่นี่มั้ย เนี่ย
อ่ะกุ้งย่างเข้าไป กุ้งย่างเข้าไปเข้าไปเบิ้งหน่อย
เนี่ยหอยหอย
ไปเบิ้งยังไปเบิ้งหอย
อืม ย้ำมาอีกย้ำมาพี่ย้ำมาพี่
ดูแน่เลยเนี่ย
โอเคหนึ่งสอง
เพื่อนออกไปข้างนอกดูว่าเพื่อนไป
แล้วว่าบักเกอาเก้ไหมเราเด็กห้องไหนเราว่าบักเกอาเก้
อ่า นี่นี่มันเป็นรูปหอยทั้งหมดเลยนี่เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโค
นี่นะ
หัวไดโนเสาร์
ยูโร เดินไวๆหน่อยนะคะแบตเตอรี่มันจะหมดก่อนนะ
ไม่แล้วมันขึ้นชั้นแรกนะ
<laughs> แบตเตอรี่มันจะหมดก่อนนะคะ หอยหอย
สวยงามมาก
นี่ไดโนเสาร์น้อย
ลูกมัน
อันนั้นก็จะเป็นหินนะคะ หินก็จะคล้ายๆกันหมดเลยค่ะอันนี้จะเป็นหางนกยูงนะคะน่าจะสวยหน่อยนะคะ ไอ้แกตั้งเวลาไว้แล้วบัดที่นี่มันปิดไวนะ
ไม่
อืมหอยหอยกลม
ไม่ใช่อันนี้ตัวอะไรแบบกิ้งกือป่ะ
กิ้งกืออันนั้นทะเลไอ้แมวน้ำเอ้ยอะไรน้ำวะ
กิ้งกือฟ้า
โบแมน เขาเรียกอะไรม้าน้ำ นี่ไง
เรามาดูพิพิธภัณฑ์นะ
มามา โมนาอีดือ หอย ดับเบิลหอย นานมากเป็นสี่ออกยอนสี่ออกสามซอนยอน ไอ้ไปไหน ไอ้
เร็วๆจะขึ้นชั้นสอง มันยังเดี๋ยวแบตเบิดก่อนนะ
แบตมันสิหมดก่อนนะ
ไม่หมดหรอกไม่หมดหรอกแบตสามก้อนสี่ก้อนอันนี้นาน
สามสามสี่วันเจอสีแดงเบิดมือ
เออ
อ่ะเราขึ้นไปชั้นสองกัน
อ่ะ อีชึ่งค่ะจ้ะนี่เดินน้ำหน้าใช่ไหม เออ อีชึ่ง
อีชิงคือโตจา
อ่าที่นี้
อีชิงของเราคือตุนโตจา
โทจากีบ โทจากีบอ่าคือรืด นี่
เป็นอันนี้นะเป็นพวกไหโบราณบ้านเชียง
อ่าแล้วซ้ำชึ่งอ่ะ นี่มังเกียเนี้ย
ขึ้นข้างบนเหรอ
แม่น โตจากี่วัดอยู่นี่นะ
โอ้ซาลามิเน่ 칼 이게 뭐야?
ชั้นสองเราจะขึ้นชั้นสอง
화살?
มันค่ามีดมีด ค่าทนทานหินมีดนะมีด
อ่า อืม เป็นหน้าตาแปลกๆอืม
โอ้
ไปอย่างนี้ ไปชั้นสามแล้วก็ลงไปชั้นสี่ไปล็อกที่ห้าไปล็อกที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้า
อันนี้จะเป็น
อ่างสมัยโบราณได้ไหมถงถางเถงกัน
พิพิธภัณฑ์ พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์ไหบ้านเชียง
ไหบ้านเชียงนะคะ
พิพิธภัณฑ์
พิพิธภัณฑ์
ไหบ้านเชียง
ไห อันนี้เอาไว้ต้มเหล้านะคะเพื่อนๆแบบนี้เอาไว้ต้มเหล้านะคะ
โอ้ว่าไป
นี้มีจานเหล้าด้วยนะคะเอ้ยแก้วเหล้านะคะ
นี่นี่นี่สมัยโบราณ
อันนี้เป็นหม้อต้มเหล้านะคะก็จะเป็นประมาณนี้
ไหเก็บสมบัติ
อันนี้ไหเก็บสมบัตินะคะ น้องเขาบอกว่าอย่างนี้ค่ะ อันนี้มีถ้วยจานด้วยนะคะ
อันนี้ไหไหเสียงเงินผัว
อันนี้อันนี้ ไหเหล้านะคะอันนี้
ไหเสียงเงินผัว
อันนี้ไหเหล้า
อันนี้ เป็นของพระราชวังนะฮะ
ของ เฉินหลงนะคะเนี่ยไหเหล้าของเฉินหลงนะคะ
ของจินหลง
อันนี้วัตถุโบราณนะฮะที่เขาเก็บมาสมัยโบราณ
ก็จะประมาณนี้นะคะ นี่ไหเหล้าของเฉินหลงอันนี้ก็จะไว้ใส่ข้าวสารนะคะเนี่ยอืม
ด้วยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
เอา
อันนี้ก็จะไว้ใส่ข้าวสารนะคะสมัยก่อนนี้ก็จะเอาใส่
ไม่สมัยก่อนตอนนี้อยู่บ้านไม่มีแบบนี้
เออจะใส่ข้าวสารนะคะอย่างนี้ ก็จะไว้ใส่ข้าวสารนะคะไม่ใช่แจกันนะคะเพื่อนๆนี่คือ
อันนี้
โหลใส่ข้าวอ้าวลืมถ่ายฝั่งนี้เลยค่ะขอ
ถ่ายแล้วนี่ก็ถ่ายแล้ว
เอาถ่ายหรือยัง ค่ะแต่ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้ยังไม่ถ่ายซ้ำ
ฟังฟังนี้ค่อยถ่ายแล้วนี่ไปถ่าย
ฝั่งนี้เป็นพระอ๋อ
อันนี้ไหน้อยเหรอ
อันนี้เต่านะคะเต่า
ไม่ไม่ใช่เต่าเป็นโหลใส่
กุ้ง
น้ำเป็นมีปากออกด้วยไหมเขาเอิ้นว่า
อ่าหันหน้ากันมาสิหันหน้ามานี่
อย่าง
หนึ่งสอง โอเค
เอาหมวกมาให้กันใส่มาที
กุ้ง
อันนี้เป็นที่เอาไว้
ตอนนี้
แนวเคลียร์บุรี
บอแมนไอที่ไอที่ใส่ไอ้พนั้น
ฝนหมึกอะ
ฝนหมึกค่ะอันนี้
ที่เคลียร์บุรี
ไอที่ใส่หมึกนะคะหมึกเอาไว้เขียนหนังสือนะคะ
ที่ฝนหมึกสมัยโบราณ
บอกว่าไอ้ที่เขี่ยบุหรี่นะคะตรงนี้ไม่ใช่นะคะเพื่อนๆ
แนวเคลียร์บุรีกันนะ
ที่ ที่ฝนหมึกนะคะ
อืมในแกบุรีก็มี
นี่อันนี้แนวเขี่ยบุหรี่นะคะมีที่วางเขี่ยบุหรี่ด้วยนะคะเพื่อนๆ โอ้มาแล้ว โอตะแค่อะไรอีอีชึ่งวะเซอโอตะแค่อะไร อ่ะอีจุเกะค่ะค่ะอีจุเกะนาวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อีจุเกะปุยส
มาครับมามามาสองคนดีจับดีๆ นี่นี่ อันนี้
อันนี้หายอันใหญ่ยังไม่ได้ดูเลยค่ะเพื่อน
ไปเลย
ถ่ายช้าๆอย่างหนึ่งอย่างนี้
ๆอืม นี่
อันนี้สวยเลยอันนี้
อยากทายซ่าๆก็มาจับเอาขนาด
โอ้ย
ชั้นสามขึ้นไปอีก
ห้าตัง
เตี่ยไปหา
ชั้นสี่ไปอีกห้าไปอีกหกไปอีกเจ้าจินอนอยู่นี่วะ
ไปหา
อันนี้ไหประเทศจีนนะคะเอาไปอีอีก็นั่น
หายประเทศจีนเนี่ยอินบุญอินบุญ
อีบนอีบนอีบน
ใช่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 
อีปุ่นนี่อินบนนะคะอีบน
ของญี่ปุ่นของของญี่ปุ่น
ที่เขามายึดแต่ก็นะ
นี่นี่ค่ะก็จะเป็น
หายของประเทศญี่ปุ่น
นี่นะคะ ตัวกันสั่นๆสนะ
ก็จับนี่โยดขึ้นไปก็ได้ตัวเนี่ย
มันอีฉะนั้น ก็สวยๆแบบนี้นะคะของญี่ปุ่นนะคะ
แนวเคลียร์เคลียร์
ตีนเจ้าขึ้นมาดังแอดออนแอดแอด อ่าอินบน อันนี้จุงกุกนะคะจุงกุก อันนี้จุงกุก
ไหน
เคลียร์
นี่จุงกุกนะคะ
แนวเคลียร์เคลียร์
อ่าอีกคาแลส
นี่นะครับ
ครอส ของญี่ปุ่นนะคะ อันนี้ตากล้องก็จะสนุกสนานหน่อยนะคะตอนนี้
นี่พานอน
ฮะ
นี่พานางพานอนพายืนนั่ง
โอ้โห
อ่า
สวยมากเลยเนี่ย
อ๋ออันนี้พระพระนอนด้วยนะคะพระยืน
พายืนพานั่ง
<laughs> พระโกงโกก็มีนะฮะ
อันนี้จะเป็นของประเทศจีนนะคะ
ได้
นี่นะคะประเทศจีนนะคะ
เออไชน่าไชน่าโอ้รุด
มีพระนั่งพระยืนพระนอน
อืม อันนี้อันนี้
พระนอน
เขาเรียกอะไรนะพระจำศีลนะคะนี่จำศีลเออเขาเรียกอะไรนะฮะ
พระนอน
พระจำวัดนะคะจำวัดจำวัดนะคะอันนี้ก็จำวัดนะคะอันนี้พระ
วันวันวันอังคารวันอังคาร นี่อย่างสวยเลย
นี่นี่นี่พระนอนเนี่ยนะจะตกมัวอิโซทูชก
อันนี้นั่งนะคะอันนี้อันนี้ยืนนะคะอันนี้เออ
อันนี้พระยืน
พระพระแม่
น่าจะบาปเลย มีโคกิรีพร้อมนะคะ
อันนี้อย่างนี้เจ้าแม่กวนอิม
เจ้าแม่กวนอิมนะคะอันนี้แต่นี้จะเป็นของประเทศจีนนะคะเพื่อนๆ
เจ้าแม่กวนอิมประธาน
สวย
นั่งประธานนอนประธานยืนประธานโค้งโข
ลาย อืม
อู้ สุเสียสุเสงเนาะ ซุมเด็กน้อยหมดนี่นะ
เอาถ่ายรูปไหมไหมอยากถ่าย
เข้ามานะ หนึ่งสองกุ้งเข้ามาสวยดี
มันไปพูดแหละ
กุ้ง สวยดีเอามา
แม่หมูมา ไว้แม่ไหม
ประธานโค้งโข
เดี๋ยวนะ
เขาได้ปะ
สวยอยู่เดี๋ยว
เอา นี่แหละตากล้องประทันใจอย่างนี้แหละ
ไปญี่ปุ่นนะผมก็เลย
สวย
สวยกันหนึ่งสองสามเลย เพราะว่าคนรู้ได้แทนแลนไทยเฮ้ยมันเขามีโอกาสไทยสิได้ภาพเดียวขึ้นจบเลย
อืม อืมนี่ก็จะเป็น อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรล่ะแบบนี้
รูปหิน
ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้อันนี้เตาถ่านสมัยก่อนนะคะเพื่อน ก็จะเป็นประมาณนี้เตาหินนะคะ
นี่ตัด
อันนี้หม้อหุงข้าวนะหม้อหุงข้าวอันนี้หินอันนี้หม้อหุงข้าวถ่านหินนะคะ
ใช้ออโต้นะ เพื่อความรวดเร็วเราไม่ ไม่ใช้หมดเอ็มนะฮะช่วงนี้เรา นี่อย่างสวยเลยกุ้งกุ้งเข้าไปเข้ามากุ้งสวย เข้าไปเข้ามาอีก
ไม่อีกหัว
เข้ามาอีกกุ้ง
อะไรกันไหน
เกินไปหอยหอยหอยคนละหน่อย เจ้าหอยนะเออโอเคโอเคหนึ่ง
ปลีปลี
สอง นี่เนี่ย โอเค ให้หายได้ไหมข่อยก็อยากได้ทุกคนให้หน่อยนึงแล้วนี่นี่นี่มันสวยดี คลิป
ค่อยปิดบ่เปิดบ่เป็นบ่ปิดบ่เปิดได้ค่อย ใส่เต็มแม็กเลยเด้อันนี้มีนกคู่อันนี้เป็นเครื่องรางของขลังของ
เขาเรียกว่านกฮูก
ของ นกคู่
เสียงดังจังเว้ย
อย่าไปเบิ่ง ไม่ใช่นกฮูกนะคะนกคู่นกคู่อันนี้มีเป็ดด้วยนะคะ มีกระต่าย
มีเป็ดน้ำพร้อม
เออมีเป็ดน้ำพร้อมนี่มี อันนี้ด้วยนะคะ มีถ้วยโถชามแบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะสวย เขาไม่เปิดไฟก็เลยจะมืดๆนะคะพี่
หาแต่อันสวยๆ
สวยไหมคะเพื่อนๆ ถ้วยน้ำชา สิงคู่
ไป นี่สวย
ตากล้องเราก็จะเพอมากนะคะวันนี้ ได้ได้ถ่ายรูปก็จะประมาณนี้นะคะ วันนี้ อันนี้ก็จะเป็น ตึกของประเทศจีนนะคะ เรือประเทศจีนสมัยก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่มีใช้ลา ม้าลา ก็ประมาณนี้ สมัยก่อนเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ นี่ก็เป็นแบบนี้ สวยนะคะเพื่อนๆ มีสิงห์ด้วย สิงตาโต สงสารคนที่เคยมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ สิงๆ <laughs> ก็ หน้าตาก็จะประมาณสิงๆนะ คนไม่เคยมาก็จะเห่อเลยนะคะ
มันตื่นเต้นไปแล้วไง
หันหน้ามา คนถ่ายคลิปนะฮะ โอเค
มีเป็ด เขาแบ่งปลาแบ่งอาหารกันนะคะ มีลิง มากับโอป้าก็จะไม่เซ็งๆแบบนี้ใช่ไหม เดินอย่างเดียวใช่ไหม
งานหอดสั่นจานแบบไป เขาไม่เน้นตรงนี้ไงเขาไปเน้นตรงในถ้ำ
ฮะ อ่า ไปเข้าไปในถ้ำกันเถอะไอ้
ยังไม่ถึงเวลาเราต้องเดินให้มันชนกดตามลูกศรเขาให้เข้าอย่างนี้เขาก็ให้รับ
อ่า อืม เขาจะไป เขาจะไปถ้ำตรงไหน
ต้องขึ้นชั้นสามอีกแล้วก็ไปชั้นเลขสี่ไปตามลูกศรอ่ะ
อ่า ถ้าเราไม่ออกตามไปอย่างนั้น มันไม่ได้เข้าถ้ำใช่ไหมอ่า
อืมมันจะเขาจะให้ทางแบบนี้
อืม
เขาจะเป็นรัดหน้ารัดหลังเขาได้เขาบอกให้นะ
อืม มันจะย้อนไปย้อนมาบ่ นี่มันก็ประมาณนี้ นี่ก็สวยจริงจังเลยนะคะเพื่อนๆมันจะเป็นหัวมังกรคล้ายๆเรือหงส์นะคะเพื่อนๆเป็นเรือนะคะ เรือ ก็จะเป็นประมาณนี้ สวยมาก
นี่ก็มาเห็นโอ้งามเห็นแบบ
งามเนาะงามอีหลี
นี่ไอเห็น
นี่ปลาอะไรนะ เขาเรียกปลาอะไรนะ เนี่ยสวยมาก มันชื่อปลาอะไรไม่รู้นะคะเพื่อนๆแต่มันสวยมากเลย สีทองเหมือน เหมือนปลาจริงๆ ประเทศไทยก็มีนะคะแบบนี้ ที่ตัวราคาแพงๆ
ไม่รู้
นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ
อันนี้มันก็เดิมๆมาไปสั่นสาม
ไป ไป
นี่คือได้ดูทุกอันทุกอย่างที่มีในนี้เลยนะคะ
ชั้นสามขึ้นนี่ป่ะ
ถังกำมาน นี่เป็นประมาณนี้ ได้ดูทุก
อันนี้อันนี้ธรรมดาธรรมดาบ้านเฮาก็มี
ทุกตารางนิ้วของที่นี่เลยเนาะ
ชั้นสามขึ้นนู่นบ่
แต่ก็จะเร็วๆหน่อยนะคะเพื่อน
ไป นี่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 สวย กุ้งเข้าไป
เพราะว่ายังมีอีกหลายที่เลยนะคะเพื่อน ประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สมุด สีเข้ม
สวยมาก
น็อตเอ
นี่หน่อยๆไม่เลยมันบอกคน
อืม
อืมสี นี่ตัวน้ำชา
ไปใส่ อ่ะไปกุ้ง แป๊บนึง แกขับไปด้วย
ถ่ายตัวนี้เลยยัง
ถ่ายแล้วอันนี้ถ่ายแล้ว
ไป
อันนี้ขาว
ปั๊บเปิดปั๊บมันมีแสง
เขาวางไว้สองฝั่งเราก็เลยจำเป็นต้องส่องทั้งสองข้างนะคะ
อืม เด็กน้อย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 กองดับ <laughs> ไป
บาตเตอรี่ปลิปลิคาจาบาตเตอรี่ออกตา
หายละ
เวอีจุกดีเดียวไว้ เป็นอย่างของเรื่อยลงมาทางนี้
ชั้นสามนี่ชั้นสามแล้วใช่ไหม
เราขึ้นไปชั้นสามถ้าเราไม่ลงอะไรไว้ที่เราก็ต้องไต่
นี่ นี่นี่
อ่า
บันได ไม่มีทาง
อ่า ชามชึ่งนะคะจิกึมชามชึ่งนะคะ
โอ้โหโอ้โห กุ้งเข้าไปกุ้งเข้ากุ้งเข้าไป เข้าไปจ้าวะเข้าไป ไปอยู่ฟังนั้น ยืนขึ้นกันฟังนู้นกุ้งอยู่ฮะ เข้าไป หนึ่งสอง หนึ่งหันหน้ามาดีดี
เขาก็อยากเบิ่งก็
หนึ่งสอง โอเค
จะไปทางไหนไปทางนู้นก่อนหรือทางนี้ก่อน
นั่งสินั่งสิ
อันเด
นี่ เขาผลิตเองเหรอ
เขาบอกว่าส้มติชมา
ไหนชนอยู่ไหนออกซะ
มันมึนอย่างนี้แหละ
เขาพากันยางสลับมาสุนัขถ่ายอยู่นี่นะ
โยสิเป็นนางงามอยู่หันติ เหรอ
ช้าง ช้างคู่นะคะช้างคู่
อะไรนะ อะไร ช้างดังยาวครับ
ช้างดำขาวค่ะช้างขาว
ช้างดังขาว
นี่เป็นพระจริง จุงกุกนะคะอันนี้จุงกุก ไก่ม้ากระต่าย นี่เป็นน้ำชา อันนี้มีกบ มีคางคก มีตะเกียงด้วยนะคะ ตะเกียงสมัยก่อน นี่เป็นพระ
ผมถ่ายคลิปนะฮะนี่เป็นหลวงพ่อต่างๆที่เราเก็บไว้
พระพระ อันนี้จะจะเป็น ลูกประคำคล้ายๆ
นี่องค์ใหญ่นะฮะหลวงพ่อองค์นี้องค์ใหญ่ เป็นของเก่าทั้งนั้นเลยนะ
อืม
เป็นโบราณ เขาเก็บสะสมไว้ฮะ สวยงาม องค์นี้สวย โอ้โหนั่นนั่นนั่น เหยียบเหยียบอะไร นู้นเหยียบ ก็ไม่ได้ว่าจะเหยียบเลย
นี่แต่ของจีนนะคะ
ไอ้อิทธิพลมาจาก
นี่แต่ของจีนนะคะไม่มีของ
สี่
เกาหลีไม่มี นี่เป็น หมวก หมวกของทหารนะคะ แล้วก็ สวยจังเลยเหมือนดอกไม้ค่ะ เหมือนรวงข้าวฟ่างนะคะ สวย เป็นหยก นี่เป็น ระฆัง นี่คนพามา 삼층 가면 사층 있어? 또 사층 있어? คนเยอะมากเลยเพื่อนๆ เกวียน ตอนนี้ก็จะเป็นพระก็สวยมากนะคะพระ พระจีนตากล้องก็จะประมาณนี้นะคะ ตากล้องก็จะเหนื่อยๆนะคะวันนี้
ขาจนมึงอีกอะ
แต่ว่าจะถ่ายรูปให้ นี่ก็เป็นเสือ ก็จะเป็นกิเลน
สิงโตหิน ปลาคาร์ฟ
ปลาคาร์ฟ
ปลาอะไรนะปลา
ปลา
ปลานวลจันทร์
อุกอิงโย อุกอินโงอิงโงมาทางนี้อย่างนี้
น่าถ่ายตรงนี้กัน
สองคนเขาพากันยืนรอเราแล้วนะคะตอนนี้
ปลา อ๋อมันเป็นกระ
เป็นเรือนะ
มัน สองตัวใช่ไหมสองตัว
เป็นพระ ใช่ พระเป็นนก
ตรงนี้ก็ หาถ่ายสวยๆ ยิ้มอีก
หนูยิ้มนะคะ อันนี้เต่าตะปา
เต่าอะไรเต่า
อันนี้ข้าง
มา
โอ้ โคกิริ มันเยอะมากกับเพื่อนๆไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ดูเลยเยอะจริงแล้วก็คนก็เยอะมาก ก็เลยจะเป็นต้อง ดูรัวๆไปหน่อยนะคะเพื่อนๆ ส่วนมากจะเป็นของจีนนะคะไม่ใช่ของเกาหลี มีเสือคู่เสือ เสือดาวเสือดาว